คานคานจริง
คานคานคานจริงถือชุดนอนถือชุดนอน
จะคานขึ้นชั้นสองทำไม
มึงจะ
ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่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 ขึ้นไม่ขึ้นไอ้สัตว์กูถอยไม่ทันกูถอยไม่ทัน
กูอยู่นี่ มาแล้วมาแล้วมา เฮ้ยมาแล้ว แล้ว มาโรงเรียนผีสิง
มา
ยังไม่มีใครแตกครับ
ยังไม่มีใครแตกครับผม
เรามันมืออาชีพแล้วไม่มีใครตายหรอกเก่ง
ก็แอบสักลาไหม
ตอนแอบในโรงเรียนเลยไหม
โอ้ท้าทายท้าทายอำนาจมืดผิดไปแล้วเบ
ของของเต็มตัวเลยเพื่อน
ซ่อนซ่อนแต่ชั้น ซ่อนชั้นเดียวพออย่าอย่าขึ้นชั้นบน
โอ้ต้องต้องฝั่งเดียวด้วย
ไม่ต้องฝั่งเดียวหรอกตรงไหนก็ได้ซ่อนไปเลย
โอ้เบ
ถ้ามึงคิดว่าจะไม่โดนผีหลอกอ่ะ
ถ้า ไอไอผีหลอกกูไม่กลัวหรอกแต่กูตอนหาเนี่ยแหละมึงเอ้ย
ของเต็มตัวเลยตอนเนี้ย
ก็อนุญาตให้ดู minimap ได้ไงแมรี่โจนส์เอ้ยนึกว่าแมรี่เจน
โอ้โห
แมรี่จอน
เทอร์โมมิเตอร์ถ่ายรูปผีเห็นผี ตอบทุกคน
มอมิเตอร์ถ่ายรูปผีเห็นผี
ให้เล่นปกติละ
โอเคเพื่อน
ไม่ของของมาเยอะของมาเยอะรอบนี้ของมาเยอะ
มึงเอาของมาเยอะอย่าเพิ่งซ่อนแอบ
ของมาเยอะของมาเยอะ
เต็มรถเลยอะ
ต้องเตรียมแต่แรก
โอ้เสียดายว่ะคิดถึงมาร์กาเร็ตจริงๆเลยอะ
เอา ไม่ต้องโมชั่น
มาโรงเรียนต้องไปกับเบเว้ยไปกับเบทีไรระทึกทุกทีอะ
ขอแบบบึ้มบึ้มคือลือคือลือเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องไปกระตองมั้งเหรอ
ไปกับเบระทึกกว่าบางทีอยู่ๆจะเจอก็เจอเลย
ไปกับกูเนี่ยมืออาชีพ สบายใจได้
อืม
รอดแน่นอน
สบายใจได้เหมือนเหมือนวันนั้นอะเดินถึงบันไดปุ๊บล่าเลย
โอเคโอเค
ไปกับกูรอดแน่นอน
อ่ามึงไปมึงไปซ้ายกันใช่ไหมกูไปขวา
ชิวๆอ่ะ ไปกับไอ้ต๋องก็ตาย
ไปไปกับตองนี่
ทำไมอ่ะ
ต๋องมันพาไปตายมันดวงร้าย ดวงเจอผี เจอไปกับกูเนี่ยดวงเจอดี
เฮ้ยแต่กูกับครูโน้ตนี่ตัวเจอผีกันเลยนะเว้ย
เจอบ่อยมาก
เอ๊ะไม่ใช่ห้องนี้เว้ย
เอ จริงๆโทรหาซิโทรศัพท์ดิ
ห้องแต่งตัวมี
เออรอฟังเสียงเนี่ย
โทรมาทำไมโทรมาทำไมครับ
ห้องไหนที่เปิดไฟไว้อยู่แล้ว ให้สันนิษฐานห้องนั้นได้เลย
ขึ้นชั้นสองไปยังเนี่ยเบ
โอเคยังไม่ขึ้น เราเคลียร์ชั้นหนึ่งก่อนสวีปชั้นหนึ่ง
ห้องแต่งตัวไม่มีอะไร
สวีปชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยใต้บันไดไม่มีอะไร
ห้องแต่งตัวไม่มีอะไร
ต้องเดินดู
ทางเดิน
เอ่อ
ปฏิกิริยา
ใต้บันไดมีดิมึงอย่าลืมดิ
เฮ้ยเหาะเจอแล้วเจอแล้วครูโน้ตห้องนี้
ตรงไหน นี้ไหนเล่า
นี่เสียงเดินเลย
นี้ไหนเรา
โอเค
มาฝั่งกูเพื่อน
กำลังไป
ได้ยินได้ยินละ
เบ เบเกอร์อยู่นู่นนะใต้บันได
หันหลังหันหลังมานี่
อ่านปิดไฟด้วยชิว
โอ้ยสองขีด
ไปสวิตช์อยู่นู้นไปไปไป
เบเกอร์ใต้บันไดซ้าย
อันแน่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ไปสมทบกับฝั่งนู้น
เดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกมึง
ใจเย็นใจเย็น
เก่งเก่ง
นั่นผีนะเฮ้ย
เก่งกับผี พอมันออกมาช่วยด้วย
เฮ้ย
คุณโน้ตคุณโน้ตตั้ง
ทำไมไฟฉายมันสว่างวะ
อะไรอ่ะมันถามอะไรกัน
ดูกล้องดูกล้องกล้องกิ้ง
เอาไฟฉายมาผิดเปล่าวะ
ตองดูนะตองดูกล้องโอ้ไม่กิ้งแล้ว
อ้าวไม่คิง
เล่นอะไรกันนะฮะ
อยู่ห้อง
เนี่ย
ไหน
ไหนอ่ะ
นะห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหนมาเดี๋ยวอาจารย์ปราบเอง โอ้ห้าองศา
เอาตั้งข้างในก่อน
หนึ่งองศา ผีห้อง
เอ้ามันมีมันมีปลั๊กมันมีสวิตช์ไฟด้วยเหรอวะ
ผีห้องเรียน แล้วมึงก็ไม่รู้จักใช้สวิตช์ไฟให้มีประโยชน์
เตะกูออกไว้ข้าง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 ล่างดีกว่าส่วนใหญ่มันเขียนข้างล่างนะเว้ย
มันเขียนได้หมดอะในมือเราก็เขียนได้
อ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ มึงไม่รู้จัก
จะดุขนาดนั้นเลยเหรอ
มืออาชีพซะแล้ว โอเคไปเอากั้งมาต้องกัน
เอากล้อง
กอง
กล้อง
มากั้ง
มาตั้ง
มาตั้ง
ไป
พูดไม่ถูกก็ดีเนาะ
ใช่
มึงนี่พูดเป็นคนที่พูดไม่ถอกเลยนะมึงอ่ะ
พูดผิดผิดถอกถอก
โอ้
โอ้สองขีด
สองขีดนี้เตรียมเลี้ยงลูกได้เลย
อ่ะ
รอเลย
เลี้ยงมาแล้วกำลังเลี้ยง
งี้ก็เหลือโน๊ตคนเดียวดีวะถ้าแก๊กอ่ะ
เหลือ เหลือไอ้โน้ตยังไม่มีแม่งเชย
ใช่
เออ
คนอื่นก็มีลูกกันหมดแล้วไอ้โน้ตยังไม่มี
โอ้โหครับผม
เงี้ยแหละกระสุนด้าน
ดูดูเราดิแม่งกระสุนบลูทูธยันเชียงใหม่
เออยิงยิงไกลมาก
เจ็ดเคกระสุนไปเชียงใหม่
เออ บ้านอยู่ชลบุรีแต่ไปตีถึงเชียงใหม่
ตีบลูทูธ
เอาก็ก็
เฮ้ยผ่านหมดแล้วเว้ยเทอร์โมมิเตอร์
คือ ฮะ
Ghost Event Ghost Event แสดงว่าที่พวกมึงเจอแน่ๆเลย
เออ
อ่ะใช่เมื่อกี้
แล้วก็
ใช่
เดิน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 
เหลือถ่ายรูปผี แมรี่โจนส์ถ่ายรูปผีไป
เฮ้ยชิวอ่ะนี่ขนาดโรงเรียนนะเนี่ย อะไรนี่
ไปเอากล้องไปอีกตัวละเอ้ยเบดู
easy
ghost orb ก่อนดิ
อ่ะเดี๋ยวกูดู Ghost Orb
โน้ตตั้งไว้แล้วโน้ตตั้งไว้แล้ว
มึงตั้งแล้วเหรอ
ท้ายห้องท้ายห้องกดดูได้เลย
อ่ะดีเลย
สว่างวะ
กล้องกล้องเบอร์สิบแปดกล้องเบอร์สิบแปด
เบอร์สิบ แปดสิบเก้าประมาณนั้นอ่ะ
เออนี่แหละ ดู
โอ้มุมนี้โคตรหลอนอะ
น่ากลัวนะ
คุณรถปรับไปอีกอีกมุมหนึ่งปะ
มันจะมีครูไหม
สิบเก้านี่บนหัวไอ้ต๋องชัวร์
อืมไม่ใช่
ไม่ รถปะ
ไม่มีไม่มีอีกมุมหนึ่งปะ
อ่ะ ไปหา fingerprint ด้วย
ถ้ามีป่านนี้มันรอดมาละ ไปหา fingerprint แล้วเดี๋ยวกูไปกด spirit box ด้วย แมรี่โจนส์
ไอชิวมึงมึงพื้นที่เหลือปะ
อัญเชิญจาน
เหลืออันนึง
มึงเอาซามึงมึงเอา
เบครับ
sound sensor ไปอันหนึ่ง
เดี๋ยวกูจัดให้
ซาวเซนเซอร์
หมอเบ
สีขาวๆอ่ะ
ถือไปแล้วถือไปแล้ว
ไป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 
เปิดประตูให้แล้วครับจานนำเลยครับ
เจอห้องใกล้
สักพักจานวิ่งก่อน
แมตช์นี้เจอห้องใกล้
เอาจานจาน
เนี่ย
โอ้ยจานครับมีคนโทรหาครับจาน
เสียงโทรโทรศัพท์โทรศัพท์มีคนโทรหา
จานรับสายหน่อยจาน
จานรับสายหน่อยครับ
เดี๋ยวไปรับสายเองคงคิดถึงกูอะ
โอเคครับจานเบเข้าเลยครับ
เงี้ยแหละเนื้อหอม
โอ้โหเสียงเปิดประตูด้วยครับจาน
ฮัลโหล are you here
อาจารย์ครับห้องนู้นอาจารย์อาจารย์ผิดห้อง
อ้าวผิดห้อง
น้องจาน
โอ้ยเขินเลย
จาน
ผิดห้องผิดห้อง
อาจารย์ครับ
โอ้
โอ้หมดกัน
จานเสียหมายเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงๆกูรู้ว่าห้องไหนแต่ดูที่พวกมึงใส่ใจอาจารย์เปล่า
หมดเลย โอ
จานจานจานเอ้ย freezing freezing
เออ้ดูที่พวกมึงจะทักเปล่าถ้าเข้าผิด
สอง สาวเซนเซอร์ติดไหน
freezing freezing
เขียน
เนี่ยแหละเนี่ยแหละติดเลย
Live or die
เอากูโยนให้อ่ะ
เขียนเขียนเขียน
โอเค
เขียนกับ freeze มันคือ demon Yurei ยี่ดุทั้งสองอย่างเลย
โอ้โห
โอ้
แมรี่โจนส์ are you here you here
โอ้ย
bye ยิงเลย
อาจารย์อาจารย์ร้องทำไมครับอาจารย์เป็นอะไร
Spirit Box บินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่แมรี่โจนส์ give us a sign sign Give me a sign a sign Give me a blow job blow job Give me a cum shot cum shot Give me a cream pie cream pie Give me a รัฐบาลชุดใหม่ไม่
เอ้ยเอ้ย
No no no
คนพูดชื่ออาทิตย์เอี่ยมสวัสดิ์
ใจเย็นใจเย็น
Give me a เลือกตั้งตั้ง ไม่เอาไม่ไม่ตอบ
เลือกตั้งคืออะไร
อเมริกาก็เปลี่ยนไปสามคนแล้วปะโถเอ้ย
ประเทศไทยยังคนเดิมอยู่เลย อะไรดีวะ Give me a เรือดำน้ำ Give me a submarine
I have a pen.
ไอ้โน้ตมันเข้าไป ทำอะไรคนเดียววะ
I have a pen มาหยิบปากกามัน
I have a pen. I have an apple. Apple.
โอ้
Apple. Apple. Apple pen. Mary Jones, come on, come on. ปิดไฟเรียกเลย
ไอเพลงหานี่แม่งทำกูหลอนหูไปเป็น เดือน
Mary Jones, are you here? Here.
โดยเฉพาะท่าเต้นอ่ะตืดตืด ตืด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 
Give me a sign. Sign.
ไปแล้วจานเบครับโหจานเป็นคนสุดยอดมากเลยอ่ะจานกล้ามาก
เฮ้ย มีรอยตีน รอยตีน
ไหนอะ
ที่พื้นน่ะ เห็นไหมน่ะ
ยูวีโน้ตยูวี
ยู วี ส่องแล้ว
อ้าวหยิบไม่ทันแล้ว
เอาปะโถหายแล้วป่านเนี้ย
ตองชิวซองชิวซองชิวมันหยิบไปแล้ว
ไอชิว
มันแย่งงาน
แมรี่โจนแมรี่โจน
ไอชิวมึงทำประโยชน์หน่อยดิ
ไม่ได้ยินเสียงเหมือน spirit box ตอบอ่ะ
โอ้ ไม่ได้ยินนี่ถ้ามี
ไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบ
ถ้ามีข้อความขึ้นแล้วแมรี่โจน are you here? โยเฮีย
เฮียแล้วเฮียแล้ว
ไม่ตอบกูได้ยิน
ด่ากู ด่ากูหาพ่อกูหา
ด่า
ไอสัตว์
ด่ามึงเฮียเลยเว้ย
โจนไอสัตว์ไอสัตว์มึงด่ากูเฮีย
You
ด่ามึงเฮียเต็มคำเลย
Fuck you fuck you fuck you fuck you.
Spirit box แม่งด่าเฮีย demon เหี้ยเค
โอเคเพื่อนชัดเจน
โอเคหลอกยั่วมันแล้วก็ถ่ายรูปมันแมรี่โจน fuck you come on
นี่ไงเอาแล้วมันเอาแล้วเบถอยถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริง เฮ้ยเฮ้ยดักไทยดักไทยดักไทย
คานมันคานมันคาน
มาแล้ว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 
มันคานมาต
ถ่ายัได้
ว
เฮ้ยผีตัวใหม่
ถ่ายได้ถ่ายได้
ตัวอะไรอ่ะ
ติดปะติดปะ
แล้วไปไป ถ่ายได้แล้ว
ผีตัวใหม่เหรอ
มันไปไหนอ่ะ
ผีตัวใหม่ผีตัวใหม่มันคานมันคานมันคานขึ้นชั้นสองไป
มันบั๊กเหรอ
มันขึ้นบันไดอ่ะ
ต้องคานขึ้นชั้นสองทำไมกูอยู่นี่ We're right We're right here motherfucker
ผีผีใหม่ผีใหม่
ผีตัวใหม่เฮ้ยไม่เคยเห็น
เจอตัวใหม่แล้วเว้ย
คานกับพื้นคานกับพื้น
เฮ้ยมันไม่โผล่มาว่ะ
มันขึ้นชั้นสอง
มันคานขึ้น พื้นไป
Come here Come here First floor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  now กูอยาก
เดี๋ยวมันต้องกลับมาห้อง
I want to see I want to see a new ghost Come on man
เฮ้ยมันคานเลยมันคานเลยเมื่อกี้
ตัวใหม่มันเดินได้คานได้เนาะ
เออเห็นแวบๆตัวสีขาวๆ
ใช่ไหมเห็นแวบๆเหมือนกัน
ตัวตัวใหม่
ใส่ชุดนอนอ่ะชุดนอนตัวขาวอ่ะ
ไม่มาวะ มึงง่วงนอนหรือไงเอาหยุดล่าแล้วกระจอกวะไปไป
เดี๋ยวมันต้องเดินกลับห้อง
ตรงไหนอะ
เนี่ยเอาอีกเหรอมึงถ่ายรูปได้แล้วนี่ปะ
โอ้อยากเห็นนะผีมันน่ารัก
อ่ะมึงก็ไปดูแล้วกันกูรอที่รถ
ติดกล้องมาด้วยเดี๋ยวยืนรอ
กูไม่ห้ามด้วย เออเดี๋ยวกูรอที่รถแล้วกัน
นอนเดี๋ยวนอนรอโอเคต๋องสู้ๆ
อ่ะไปดูเลย เออกูรอกูลอยลำแล้วอ้าวนึกว่าไอ้ต่องไปดูโถกำลังจะชมเลยสัตว์
รอด อ้าว
ไอ้ต่องแม่งถ่ายติดได้ไงวะ
นึกว่าจูออนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมันคานกับพื้นเมื่อกี้ใช่ไหมเบ
ต่องติดวิญญาณ เออกูเห็นกูเห็นมันเดิน
เออ อันเนี้ยมึงดูดิ
กูไม่ได้เห็นมันคลานแต่เห็นตัวมัน skin
อันเนี้ยมึงดูกล้องมึงดูกล้อง
ไหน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 คานปะ
skin สีน้ำตาล
อ่าน
กูไม่เห็นว่าในกล้องไอ้ต่องไม่เห็น
ไหนโน้ตดูดิ
แต่ถ่ายรูปผีผ่านอะ ต้องไปดูใน footage
โอ้ยนิดเดียวเองต๋อง
ต้องไปดูใน footage ที่อัดไว้
อ๋อกด J ไงกด J ไง กด J มันมีรูปที่ถ่ายอยู่นี่ที่ต๋องถ่ายอ่ะ
อ๋อนี่นี่มีมีมีโอ้แม่งก็ไม่ชัดอยู่ดีอะ
ไม่ชัดต๋อง
ไม่ชัดแต่แต่เห็นน่ะแต่เห็นเห็น
แต่ผ่านแต่ผ่าน demon
ไป
อยากเห็นไหมต๋อง
ฮะ
อยากอยากเห็นไหมเอาคอนเทนต์ไหม
อยากเห็นไหม อยากเห็นไหมของคอนเทนต์
เอาคอนเทนต์ไหม
เออมันยังไม่มีใครเคยเห็นเลยนะว่าผีคานเนี่ยตัวใหม่นะ
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่ตาย ตายไม่คุ้มนะเนี่ย
ไปดิกลัวอะไรอะไปดิโอ้กูมา
อุ้ยของจริงว่ะ
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไปไปไป
อ๋อเบเบมึงถือของไปด้วย
ไม่เออ
เดี๋ยวกูเอา
มันรู้ มันมันรู้ไงมันวิ่งทางตรงหนีได้
เออมันมันจุกได้ไง
ด่านโรงเรียนกูไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ย
จุกได้มันจุกได้มันจุกได้
โอ้ยเจ๋งแจ๋วเหลือเกินมึงอะ
เอ้ย
ด่านบ้านกูไม่เอาหรอกทุกยาก
ด่านบ้านแม่งแคบ
เป็นฐานบ้านนี่กลับแล้วเนี่ย
มา แมรี่โจนส์ come out now fuck face face
แมรี่โจนแมรี่โจนแมรี่โจนโจนโจน come on
แมรี่รวยรี่รวย แมรี่โจนโจน
โจนโจน
แมรี่ตำรวจตำรวจ
แมรี่โจ
แมรี่มีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
น
หนูแมรี่มีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
หนูแมรี่มีลูกแมวเมียว เมียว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 
ก็แมรี่จริงๆไอ้นี่แมรี่อ่ะ
อืมนี่ไงหนูแมรี่มีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
ลูกแมวเมียว
หนูแมรี่มีลูกแมวเมียว come out now again again เชียไม่กล้าเข้าใคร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 เจ๋ง
แมวเมียว เมียวเมียวเมียว
เออกูไม่กล้าเข้า
มั้ง อ่ะมึงชวนมาทำไมเนี่ย
กูก็ไม่เจ๋ง
ไม่ไอ้เหี้ยมึงก็รอหน้าห้องดิ
เฮ้ยไอ้โน้ตแม่งเจ๋งสุดเว้ย
เดี๋ยวกูเข้าไปเช็คให้
มากูเข้ามาด้วย
แมรี่จอน
จาน
โอ้ยเหี้ย สะดุ้งเลย
อุ้ยเหี้ย
จาน
กูจอเจ็บโอ้
มึงจะโทรมาหาพ่อมึงเหรอ
จานยังไม่ทันอันนั้นต้องเลยจาน
ให้เวลาโทรไหมเนี่ย
โหกูสะดุ้งเลย
เดี๋ยวนี้เขาใช้ไลน์กันแล้ว
โหกูแมรี่จอนทีเดียว
อย่างเงี้ยเว้ย
จานจานจุดเทียนยังไม่ทันวนรอบห้องเลยจาน
นูแมรี่มีลูกมีเทียนกูหมดความหมาย
โอ้โห
นูแมรี่มีลูกแมวมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วถอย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 
เต็ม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 ถ่ายอีกช็อตนึง ขออีกเฮ้ยคานคานจริง
คานคานคานจริงถือชุดนอนถือชุดนอน
มึงจะคานขึ้นชั้นสองทำไมกู
มึงจะได้
ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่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 ขึ้นไม่ขึ้นไอ้สัตว์กูถอยไม่ทันกูถอยไม่ทัน
อยู่นี่ เฮ้ยมาแล้ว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  เฮ้ยมันแล้ว แล้วเว้ย
กูถอยไม่ทันกูถอยไม่ทัน
อุ้ยเร็วด้วยเร็วด้วยมึง
ไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมาเป็นเงามาเป็นเงาเอ้ย
โอ้ย
ใส่เกียร์ถอย
ไอ้เหี้ยกูอยู่หน้าสุด
เดินถอยหลังหนี เกียร์อา เกียร์อาหนี
ไอ้ไอ้ชิว
ไม่เอาละ
ไอ้ชิว โอ้ย
ใครโดนใครโดนใครจะโดนกูใช่ไหมกูใช่
ไอ้
ไอ้เหี้ยขายโคตรเร็วเลย
ไหม ไอ้เหี้ยคานเร็วมากเอ้ย
โอ้ย
คานเร็วกว่าเดินอีก
โอ้ย
เฮ้ยไปเร็วไป
โอ้ยไอ้เหี้ยไปแล้ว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 โอ้ย
เฮ้ยลั่นแล้วเว้ยลั่นแล้วเว้ยลั่นแล้วเว้ย มึงได้เห็นสมใจอยากหรือยังฮะ
โอ้
แปดเอ้ยใครแม่งชวนวะ
ย โอ้ยของจริง
ไม่แตกด้วยไม่แตก
เหี้ย
โอ้
ด้วย
เอ้ยไม่แตกเดี๋ยวขาตอนจะออกเนี่ยเดี๋ยวแตกแน่มึง
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวเมียว
อีกแล้ว พอได้แล้วมั้ง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เห็นโอ้
นี่จุกนี่เอาอย่างนี้อ่ะ
เชี่ยแม่งคานอย่างไวเลยหนีไม่ทัน คือเมื่อกี้ถ้าปล่อยปุ่มชิปออกแม้แต่วิเดียวนะมันไล่ทัน
ตายเลย
มันล่อแน่อะ
อีกแล้ว
โอ้ย
อันนี้ มันโทรมันโทรหามันโทรหาอาจารย์
เปิดประตูเบเบเปิดประตูเบ
pattern เดิมเลย
เร็ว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 
เปิดเปิดเปิด
มัน มันคิดถึงจานแน่เลย
ไม่ให้ออกไม่ให้ออก
ไปแล้วเพื่อน ออกกลับบ้าน
เออกลับบ้าน
ดูดูรูปดูรูปในสมุด
ไอ้ห่า quest ก็ผ่านแล้วไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่อง พาก็ไปดู โอ้
ชัดพอหรือยังต๋อง เอช ดี เลย
ฮะ
เท่
โคตร เอชดีเลยอ่ะ
สาแก่ใจได้คอนเทนต์แล้วก็ไม่
โอ้
ดูดูดูในสมุดอะรูปโคตรเยอะ
ตายด้วย ดูที่หน้าตาและทรงผม
ไหนไหนดูรูปดิ
ดูดิสมุด
อือ
ไอ้เหี้ยตองถ่ายไปเยอะ
โอ้โห
หือ
มากอะ
เจ็ดเคบานผีตัวใหม่เว้ยไม่ใช่
เฮ้ยมันมี
อยู่ตัวใหม่อันเนี้ย
ผีก่อน
ชุดหนึ่งอะ
แต่ชุดนอนละคานมา
รูปชุดนั้นอะที่เป็นชุดขาวอะที่คานออกมา
ผี ผีคนป่วยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะแต่ชุดนอนละคานมา
เฮ้ย ยังไม่พอว่ะอยากเห็นใกล้ๆอยากเห็นใกล้ๆว่าหน้ามันหล่อเปล่า
มันเป็นผู้หญิง
เออผู้หญิงก็หล่อได้
มึงมึงต้องเอาตอนมา spawn อ่ะ
มึงไปเถอะมึงไปเถอะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะว่า demon demon ไป
เมื่อกี้ตองยังชวนอยู่เลย
กลับบ้าน
<laughs> quest ผ่านไม่รู้จักกลับบ้านไอ้ห่าเอ้ยพาไปลองดี
เออ เป็นไงล่ะ
เกือบได้ลองเกือบได้ตายแล้วมึง
ผมได้ตายแล้วมาคานอย่างเร็วเลย
แม่งมาโคตรเร็วเลยไอ้เหี้ย
แม่งโคตรเร็วร้อยหกสิบเองโหถ่ายทั้งหลายรูป
โอ้
อ๋อถ้าเป็นด่านโปรต้องต้องผ่านโปรถึงจะรวยเออด่านโรงเรียนแม่งก็สนุกดีเหมือนกันนะ
หนุกหนุกหนุกมันดูข้อดีของโรงเรียนคือตรงเนี้ยแหละกูว่า
มันจุกได้
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ได้ทั้งทาง Facebook และทาง Youtube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ